วรรณคดีไทย
อะไรวะ
ตอนวรรณคดีอเวนเจอร์
บรรยากาศแบบนี้มันต้องดนตรีสดสักหน่อย
จัดไปอย่าให้เสีย
สาวจะเดาเล้าใจอยากได้เป็นสามีเลยค่ะ
ยักษ์
ออกมาจนได้สินะนางยักษ์พวกเราตามหาแกมานานแล้ว Fish Attack
ทีมระเบิดน้ำ
สำเร็จว้าว ไม่จริง
พอลูกตาของนาง12คนนั้นทำให้พลังแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
แกลืมพวกเราไว้หรือเปล่า
ไปเลยปลาบูทองหนูเรียกแม่
นั่นมันเอื้อยกับแม่ปลาบูทอง
บูเกอร์บูเกอร์
เข้ามาเลยเข้ามาเลย ไม่ยอมแพ้หรอกนะ
อาชูปิ้วปิ้วปิ้วตูมบูมและทุกคนก็รวมพลังกันโค่นนางยักษ์ได้ในที่สุด
เด็กชายนี่ฉันให้ออกมาเล่าวรรณคดีไทยนี่เล่าอะไรของเธอเนี่ย
ตอนเกิดใหม่ทั้งทีขอไม่เป็นปลาบู่แล้ว
นางคณิษฐาไปนอนดูก้นบ่อซะเถอะอีเนี่ยสวยจริงนะสิ
ทุกครั้งที่เจ้าแพ้เจ้าได้เรียนรู้สิ่งใหม่สัมผัสกับความตายลุกขึ้นมาใหม่และแข็งแกร่งกว่าเดิม
เสียงอะไรอะ
ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
น้อยมาเกิดเป็นปลาบูนี่เอง
เป็นแปะสักไปสักเถอะ
นึ่งมะนาวดิคุณแม่ แม่ขาสุดยอดเลยค่ะ
ถึงจะตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แหมคราวนี้เกิดเป็นมะเขือขอไปจิ้มน้ำพริกแล้วกันนะนี่แน่ไอ้มะเขือเน่า
แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้ แล้วฉันจะกลับมาแบบแข็งแกร่งกว่าเดิม
อะไรเนี่ยกลับมาเกิดเป็นปลาอีกแล้วนั่นแหละละละแม่แม่ตัวอะไรวะเนี่ยอยากจะได้
เกมอะไรวะเนี่ยเสียเวลาชีวิตจะมัดเลย
ตอนยักษ์ตนนี้พี่ขอจองหวานจุง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาไลฟ์สดออกกำลังกายกันนะคะ1 2 3 4
อะไรอ่ะทำไมฉันตัวใหญ่แบบนี้นี่ฝันร้ายชัดๆฉันจะต้องกลับเป็นหุ่นเป๊ะเหมือนเดิม โอ้ยทำไมมันยากแบบนี้เนี่ยว่ายน้ำสระหมู่บ้านไม่เห็นเหนื่อยขนาดนี้เลย นี่มันนรกชัดๆแต่ฉัน จะไม่ยอมแพ้ ฉันจะอยู่แบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ
ดูเศร้าๆไปนะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฉันพยายามเปลี่ยนตัวเองให้สวยขึ้นแต่ไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ไม่ work เลย
จะเปลี่ยนตัวเองทำไมล่ะข้าน่ะชอบที่เจ้าเป็นแบบตอนนี้นี่แหละ
แต่ฉันตัวอ้วนแบบนี้ เธอจะไม่รังเกียจเหรอ
ไม่เลย ข้านะชอบที่เจ้าสดใส เป็นตัวของตัวเองแบบนี้มากกว่า ดูไม่เหมือนใคร มันเยี่ยมไปเลย <laughs> ขี้เกียจเขมวแล้วเหมือนกันน่ะ
บางทีการเป็นตัวเองรักตัวเองอาจจะดีที่สุดแล้วก็ได้เนอะ
ไปหาอะไรกินกัน ชาบู ซูชิ ซาซิมิ หรือว่าไก่ทอดดี
กินมันให้หมดนั่นแหละ
ได้ งั้นไปกันเลย
แล้วมาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน